ครับผมสวัสดีเลยก็ทักทายพี่ทักทายน้องครับผม คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งเคส รถไถสตาร์ทบ่ติดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เอาลองสตาร์ทเบิ่ง นี่ครับคืออาการ รถเฮ็ดงานแต่ว่าบ่ติดนะครับผม นั่งก่อนอุ้ยลุกมายังนั่นล่ะ นี่ครับเปิดป๊อกแป๊กแรกเบิ่งพะยา เปิดป๊อกแป๊กแรกนี่ครับ นี่คือบ่ต้องบิดป๊อกแป๊กแรกครับคือซีโนอยบ่เฮ็ดงานครับ ซีนอยไม่ทำงานนะครับนี่ครับเคสนี่ก็ เจอกับรถเจ้าของครับ ก็ห่างไป สองสาม มือก่อนหน้านี้นะครับ ก็ยังได้ขยับรถอยู่ ก็ติดปกตินะครับ พอเมื่อวานนะครับจะไปดึงรถให้ พ่อใหญ่นะครับ บ่ติดนะครับ สาเหตุก็ เช็คเบื้องต้นนะครับนี่ครับเวลาเราเปิดปอกแป๊กแรกนะครับ นี่ก็เป็นการนี่เปิดปอกแป๊กแรกคือว่า ไฟก็จะขึ้นโชว์หน้า หน้าจอนะครับคือว่าตัวนี้เป็นอยู่ในโหมด on นะครับ โหมด on คือเฮาบ่ทันเหยียบคลัตช์หรือว่าสตาร์ทนะครับ พอเฮาบิด มันก็บ่ติดนะครับ คือว่า solenoid บ่เฮ็ดงานนะครับ ไฟบ่จ่ายเข้า solenoid กะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง การเช็คเบื้องต้นรอบแรกเลยนะครับ มาที่ นี่ครับฝั่งซ้ายมือ หรือว่าฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับที่มีแผง ควบคุมฟิวส์นะครับ นี่ครับลักษณะของฟิวส์ ตัวด้านล่าง จะบ่ได้ทำงานอย่างนะครับเพื่อว่าเขาใส่มาเสริมให้เพื่อฟิวส์ขาดนะครับ ชุด ฟิวส์ ตัวสั่งงาน เกี่ยวกับการสตาร์ท ก็อยู่ช่องที่สองนับจากข้างล่างนะครับนี่ครับ ของผมมันลายไปแล้วครับนี่ นี่นะครับหาแอมป์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะครับ ให้เอาหาคีมนะครับ ปลายแหลม ดึงออกมาเบิ่งครับ เช็คว่ามันขาดบอนะครับ ตัวนี้ก็ยังบ่ขาดนะครับก็เอาใส่เข้าไปคืนครับ เช็คตัวนี้ยังบ่ขาดก็ผ่านไปนะครับผม รถก็ยังบ่ติดคือเก่านะครับบ่ขาดแต่ว่ารถบ่ติดนะครับ ก็สิมาเบิ่งตัวต่อมา นี่ครับ ด้านหน้ารถก็สิมีฟิวส์อีกสองตัวนะครับ สามสิบแอมป์กับสี่สิบนะครับ ตัวควบคุมอีกตัวหนึ่งนะครับตัวจ่ายไฟไปหา แผงหน้าปัดนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สามสิบแอมป์นะครับถอดออกมาเบิ่งนะครับ ถ้าเฮาบ่ถอดก็ให้เฮาแกะตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ครับฝา ฝาด้านบนนะครับนี่ฝาใสๆ ก็สามารถแนมได้กันครับ ตัวนี้บ่ขาดครับ เช็ค สองอย่างนี้แล้วก็ยังบ่ขาดนะครับรถก็ยังบ่ติดคือเก่านะครับ ให้เราเอาสายไฟมาจิ้มนี่ครับ สายตัวจ่ายไฟเขาซีรีน้อยครับเพื่อเช็คว่าซีรีน้อยห่างบ่นะครับนี่ สิมีสายสองเส้นครับ สายสองเส้นเขาซีรีน้อยครับ สิมีสายสองเส้นเขาซีรีน้อยครับ นี่ครับตัวนี้เพื่อ ถามมาตัวนี้เป็นอย่างต้องเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าซีรีน้อยเฮาพังหรือบ่พังนะครับนี่ก่อนที่เราจะซื้อ ครับเพราะว่าตัวนี้ตัวหนึ่งกับบ่น้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับ ราคาหลักพันถึงสองพันกับบ่อยู่นะครับตัวนี้ ให้เอาเอาเข็มนะครับเอาเข็ม หรือว่าเหล็กแข็งๆนะครับมาจิ้มเบิ่งนะครับ มันจะมีสาย สายหนึ่งเป็นสายบวกนะครับให้ดึง สายมาจากนี้เลยครับ จิ้มสายจากขั้วบวกนะครับจิ้มสายจากขั้วบวกมาเดินมาสายเดียวนะครับเดินมาสายเดียว เอามาจิ้มนี่นะครับจิ้มลงนี่ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับถ้าซีรีน้อยยังเห็นงานอยู่นะครับ ถ้าซีรีน้อยยังเห็นงานอยู่ แสดงว่า ซีรีน้อยบ่พังนะครับ กตัวต่อมาเขาก็มาเช็คนี่ครับ จะมีฟิวอยู่ด้านข้างบนครับ นี่ครับ จะมีฟิวอยู่นี่ครับ หาตัวครับเรื่องเบิดครับนี่ครับ จะมืดข้างในก็จะมืดแน่นะครับ จะมีฟิวอยู่ข้างในนะครับตัวนี้ก็คู่กันสองตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ ทั้งเบิดหาตัวครับอยู่แผงนะครับเฮาก็จะถอดน็อต ที่อยู่ด้านข้างครับ ด้านข้างตัวหนึ่งแล้วก็ ด้านล่างของพวงมาลัยแล้วก็ด้านบนของพวงมาลัยครับ แล้วก็อยู่ฝั่งพุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับน็อต ก็จะถอดออกมานะครับเคสนี้ก็คือว่า รถคันนี้นะครับผมไล่จนเบิดแล้วนะครับไล่จนเบิดแล้วฟิวด้านหน้ากับบ่ขาด ด้านข้างกับบ่ขาดซีน้อยบ่พังครับเช็คเบิ่งแล้ว ซีน้อยบ่พังแต่เฮาจี้ตรงมาซีน้อยเฮ็ดงานครับคือว่า มันบ่ตัวจ่ายไฟหรือว่าตัว รีเลย์นะครับนี่ตัวนี้ก็สิเป็นรีเลย์ อยู่นี่หาตัวต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งที่มันเสียนะครับที่ว่าสามารถ จ่ายไฟเขาไปหาซีน้อยได้นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสิให้น้อง สตาร์ทให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ เพราะเคสนี้ก็บ่ทันได้ฟันธงว่าตัวใดพังนะครับที่แน่ ซีน้อยบ่พังนะครับฟิวฟิวด้านหน้าสามสิบแอมป์บ่ขาดห้าแอมป์บ่ขาด นะครับก็เหลืออยู่ รีเลย์นะครับรีเลย์ที่จะใส่จ่ายไฟเขาไปหาซีน้อยนะครับผม ก็สิไปเช็คนะครับเดี๋ยวสิไม่คลิปลงต่อไปว่า รีเลย์ตัวไหนมันพังนะครับผมคลิปนี้ก็มาเฮ็ด คลิปการเช็คเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าบางคนก็จะคิดว่า solenoid พังนะครับ มันเลยรถบ่เฮ็ดงานนะครับแต่ที่จริงแล้ว solenoid บ่พังครับ solenoid นี่เฮ็ดงานปกติ แต่ว่ามันบ่มีตัวจ่ายไฟเข้ามาครับ เดี๋ยวสิถอดออกมาให้เบิ่งนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะให้น้องสตาร์ทให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะถอดออกมาว่ามันมีหน้าตาแบบไหนเนี่ยนะครับ สตาร์ทไหมนะ นี่ครับ ทุกอย่างไม่ขาดครับ ฟิวสามสิบแอมป์บ่ขาด กะเหลือ รีเลย์ครับเดี๋ยวจะถอดออกมาให้เบิ่ง เพราะว่าบ่สามารถถอดมือเดียวได้นะครับ ที่อยู่ข้างในครับห้าตัวครับที่ถอดไปเช็คทั้งห้าตัวเลยครับเพราะว่าผมกับบ่ฮู้ว่า ตัวใดเป็นของตัวจ่ายไฟเขามา solenoid ครับนี่ครับ ง่ายๆครับ วิธีการเช็คครับผม เฮาบ่ต้องไปถอดพวงมาลอกพวงมาลัยให้ยุ่งยากครับผมถอดแค่น็อตสี่ตัวด้านข้าง ด้านหน้าหลังทึ่งก็ หาแนวค้ำไปจังหน่อยก็สามารถเอามือจับออกมาได้แล้วครับ เดี๋ยวจะถอดออกมาให้เบิ่งครับผม นี่ครับ หน้าตาของ solenoid ขออภัยนะครับหน้าตาของรีเลย์นะครับ นี่ครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่คู่กันครับ ตัวนี้มันจะอยู่คู่กัน ลักษณะแบบนี้ครับ นี่ผมก็ได้ mark สีไว้ ตัวนี้จะอยู่ด้านบนนี่จะอยู่ด้านล่างครับ ตัวที่บ่ได้ mark จะอยู่ลักษณะนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ คือว่าข้างในจะมีอยู่ห้าตัวครับ นี่อยู่ใต้ หน้าปัดแผงพวงมาลัยนะครับ นี่ ให้เขาถอดไปเช็คนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ เช็คฟิวส์สองฝั่งบ่ขาด ก็เหลือ หมู่นี้ครับ เพราะว่า solenoid นี่เฮ็ดงานปกตินะครับ พอได้จี้ลองจี้เบิ่งแล้ว solenoid เฮ็ดงานปกติ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปเช็คครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ในการ เช็คไฟนะครับ เช็ครถสตาร์ทบ่ติดเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวก็จะได้ถอดตัวนี้ไปทำการ เช็คนะครับ เดี๋ยวสิ มาเฮ็ดคลิป ต่อไปอีกคลิปหนึ่งนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับสบายดีครับ สวัสดีครับ